Active Kid Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ไอกับน้องไอจะมารีวิว นี่เลยนะคะเป็นชุดรถไฟนะคะ
โอ้โห
นี่
เป็นรถไฟรถก่อสร้างด้วยนะคะชุดนี้
อยากเล่นอ่ะ
ใช่ เนี่ยดูเดี๋ยวแม่ให้ดูในกล่องก่อนนะ
แม่ขอดูด้วย
ดูจากข้างนอกนะคะ ก็จะมีเป็นรางรถไฟ
แล้วก็มีรถไฟ
มีหัวรถ มีหัวรถจักรนี่มีรถโม้ปูน รถเครน
ไหนอ่ะหัวรถไฟ
รถตักดิน นี่ค่ะหัวรถไฟ รถบรรทุก
ดู
อันนี้คือ
อันเนี้ย รถขยะ
อันนี้ เหมือนรถแบบขนของอะค่ะที่เขาเก็บมีที่เก็บมี
แม่ว่าเหมือนรถขยะเลยอ่ะ
โอเค
คล้ายๆรถขยะ แล้วก็จะมีพวกป้าย
เดี๋ยวเรามาแกะกัน
มีต้นไม้ มีรั้วให้นะคะ
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน
เดี๋ยวเรามาแกะเลย
ให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน
ที่
นี่ข้างหลังเขาก็เป็นฉากจำลอง
รอ
นี่มีรูปทหารกับรถถังนะคะ กำลังอยู่เหมือนอยู่ท่ามกลางสนามรบเลย นี่ แล้วก็มีรถไฟ กำลัง จะขนของไปนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะคลิปนี้พี่เอ๋แกะเพราะว่าคลิปที่แล้วน้อยนี่แกะออกมาแล้วนะคะ
มาแกะกันเลยค่ะ นี่
ใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะรื้อกันเลยค่ะออกมาเลย
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะรางรถไฟเดี๋ยวเรามาต่อรางรถไฟกันก่อน
ต่อยังไงอ่ะ
นี่ ระหว่างที่ เด็กๆต่อรางรถไฟนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อจะให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นหัวรถไฟของเรานะคะ
นี่ไงพี่หยีเอาของแม่มาต่อของพี่หยีอ่ะ
สีเหลืองสดใสเห็นไหมสีเหลืองตัดกับสีน้ำเงินสวยมากเลย
โอเค เอาเราด้านไหนอ่ะแม่
ตรงนี้เป็นสวิตช์นะคะ เดี๋ยวพอเราใส่ถ่านแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเปิดปิดเป็นสวิตช์เปิดปิดได้
ด้านนี้ใช่ไหม
นี่ ส่วนใส่ถ่านตรงไหน เหมือนกับของเล่นรถไฟโดยทั่วไปนะคะ เปิดออกมาค่ะ
ไม่ใช่
เอาอันนี้
มันมีสลักอยู่
เอา
ค่อยๆดึงเนาะ
ต่อยังไง
แบบนี้แหละ
นี่ ใส่ถ่าน 2A 1 ก้อนนะคะ
นั่นแหละ 2A 1ก้อน
ใช่
ทำไม
เดี๋ยวเราเตรียมใส่ถ่านนะคะอันนี้
มันต่อยังไงอ่ะ
มันจะมีสลักอะค่ะลูกมา อันนี้เป็นรางนะคะ นี่ไงคะลูกมันจะสลับกันเห็นไหม น้องก็สอดเข้าไป
อ๋อ แบบนี้
สอดเข้าไปในนี้ สอดเข้าไป
อ๋อข้างหลังมีที่สอดอยู่
แล้วสอดแล้วต้องให้มันไอ้นี่นะ อย่าให้มัน
แม่
ไอ้นี่ขึ้นมา
ตรงนี้เหรอครับ
โอเคค่ะ
ค่ะ ใช่ครับ เอา เดี๋ยวแม่อ้อให้เพื่อนๆดูอันนี้ต่อนะคะ
ได้
ส่วนอันนี้นะคะเป็นรถบรรทุก
ขออันนี้หน่อยนะคะ
โอ้ได้ครับ
รถบรรทุก ถูกวางบนตัวพ่วงนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไปเชื่อม เห็นไหม มีตัวเชื่อมกัน นี่ ชึบ นี่เห็นไหม เชื่อม เพื่อที่จะพ่วงให้รถพวกนี้วิ่งไปบนรางกับรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราดูทีละคัน อุ๊ย นี่ สีสันสดใสมาก
แบบนี้เหรอ
ครับ แต่น้องไอต้องต่ออย่าให้มันกระเดิดอย่างนั้นครับ
ไม่กระเดิด ยังไงอ่ะ
นี่นะคะคันที่2
นะครับเดี๋ยวพี่ต่อเองไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเบื่อ
แล้วนี่คันที่ 3
ทำไมของนั้นเป็นแบบนี้ดู
คันที่3คันนี้ที่น้องไอบอกว่าเหมือนรถขยะ
ทำไมคันนี้มันโด่งขึ้นอ่ะ
เห็นไหมนี่
ให้พี่ต่อ
ก็ทำผิด
พี่ทำยังไงอ่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าตอนเราเล่นแล้วเราตัดอันนี้ออกอะแล้วเดี๋ยวเวลาพ่วง มันอาจจะวางได้ไหมอาจจะวางไม่ได้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวเราต้องดูกันนะคะว่าถ้าเกิดเราเล่นจริงๆเราตัดอันนี้ออก
แม่หม้อปูนยกได้ด้วยอ่ะ นี่ดูสิยกได้
ไหน คราวนี้เป็นรถโม้ปูนค่ะ คันที่4
นี่แกะ
เอ๊ะเรารถโม้ปูนที่เขาให้มาต่างหากใช่ไหมคะมันไม่มีตัวพ่วงที่อยู่บนราง ก็แสดงว่ารถโม้ปูนเราวิ่งต่างหากนี่ชู ไหน
นี่แกะอันนี้ดีกว่า
สีสันสดใส
แม่ไม่แกะได้แล้ว
รางใหญ่มาก
ต่อไป
นี่ไงแกะได้แล้ว
คันที่ 5 ครับ เป็นรถยกนะคะคันนี้
โอ๊ย
นี่
อันนี้แกะยาก
ชุบ กระจกดำปิดปี
<laughs>
ต่อไป รถตัก
ตก
รถตักนี่คันสุดท้ายแล้วนะคะนี่รถ
ต่อใหญ่ไปเปล่า
เออใหญ่ไปนี่หว่า
ตัก ตัก
นี่ต่อไป
ชึบ
ใหญ่ไปอ่ะ
ระหว่างที่รอเด็กๆต่อรางนะคะเรามารู้จักที่รถทีละคัน
จะต่อเป็นแม่เหล็กเลยเหรอ
แล้วนอกจากนี้นะคะก็จะมีตัว ที่เป็นป้ายต่างๆ
โอ๊ย ไม่แกะยากจัง
เขาติดอันนี้มาเพื่อที่ว่าเราจะได้อย่างนี้เห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นป้าย
ได้แล้ว
อันนี้เป็นป้ายเหมือนสถานีรถไฟ
ทำไมมีตรงนี้ให้ด้วยอ่ะ
เห็นไหม เป็นเหมือนสถานีรถไฟเป็นชานชาลาเป็นที่รอรถไฟ
แม่ดูสิต้นไม้
อันไหนครับอันนั้นต้นไม้
ทำไมมันต้องมีแบบนี้ให้ด้วยอ่ะ
ต้นไม้ เพราะว่ามันจะได้ตั้งได้ไงครับน้องไอ แล้วก็จะมีรั้ว มีป้ายจราจร
เอาอันนี้วางยังไงอ่ะ แบบนี้เหรอ
มีป้ายจราจร
ทำไมอันนี้ทำยากจังอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม ไหนครับไหนขอดูรั้วหน่อยรั้วตั้งยังไง
ตัวต้องยาก
รั้วตั้งยาก รั้วนี่ รั้วไม่น่าจะตั้งได้จริง
<laughs> รั้วให้นอนอยู่
รั้ว นี่นะคะคือเราแกะออกมาแล้วต่อรางเรียบร้อยแล้ว
ต่อรางเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านหัวรถไฟแล้วก็มาเล่นกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเอาถ่านใส่รถไฟนะคะ
โอเค
นี่รถไฟของเรา
อึ๊บ
ใช้ถ่าน 2A 1 ก้อนนะคะ
2A 2A
ใส่
ใส่ตัวนี้ก่อน
ว้าวว้าว แต่ถ้ารถมันหล่นอ่ะ
เดี๋ยวเอารถไฟไปวางในรางเลยค่ะ
วางไว้เฉยๆเหรอ
นี่เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์กันดีกว่า
เล ย
ตื่นเต้นมากเลยค่ะดูสิดูสิดูสิมันจะวิ่งได้ไหม เพราะว่ามันไม่มีตัวล็อกอะไรเลยตัวพ่วงอ่ะ
แต่ตัวนี้แข็งแรงที่สุด
ตัวนี้ได้รถโม้ปูนเป็นผู้ชนะนะคะในการทรงตัว
เย้
<laughs> อย่างนั้นแสดงว่าเราต้องเอารถคันอื่นดูรถโม้ปูนพี่รถโม้ปูนก็จะหล่นแล้วน่ะเกาะไว้แน่นเลยพี่รถโม้ปูน เด็กๆลองเอารถคันอื่นวางค่ะปิดสวิตช์ก่อนก็ได้ปิดสวิตช์ก่อนแล้วก็ลองเอารถคันอื่นวาง
เอาคันนี้
โอเคอันนี้เราลองเอาไปมัดหนังยางมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ตายอ่ะ
มาเรามาลองดูกันอีกทีนึงค่ะอย่าหยิบระเบิดเลยค่ะ
คันนี้
นี่ <laughs> ประสบความสำเร็จ
ต้นไม้ตาย
ต้นไม้ตาย
แสดงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาที่เขามัดไว้ทำไมคะ
อย่าทำขาดนะ
ห้ามตัดมันออกนะ ตัดมันออกแล้วมันจะทำไม
ไปอยู่บนนี้
มันจะไม่สามารถวิ่งได้นะ
มันจะเฉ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 ะ
ซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
อันนี้เหรอคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะนี่ป๊าป๊าซื้อมา เดี๋ยวเขียนให้ในคอมเมนต์นะคะอันนี้ไม่อ้อไม่รู้จริง ว่าป๊าซื้อมาจากไหนน่าจะตลาดละมั้ง ปล่อยมาค่ะปล่อยรถไฟมาเลยโอ้
ว้า
ตั้งกันเฮ้ย
ว
อย่าแกล้งเขาอย่าแกล้งเขา นี
จิ้ว
่
อุโมงค์
เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวตกรางนี่
เอาเหรอ
กำลังจะขนพวกพี่รถก่อสร้างนะคะไปที่ไซต์งาน
หิ
นี่
น หินอยู่ที่รางอ่ะ
น้องไอไปแกล้งทำไมล่ะลูกฮะแกล้งพี่เขาทำไม แล้วเหลือใครที่ไม่ได้ขึ้นรถไปกับเขามั่งเนี่ยเหลือพี่รถบรรทุกกับรถอะไรรถตักเหรอ
นี่
รถตักดิน
ใช่
อ๋อ
งั้นก็
ดูนะ
นี่
ทำงานอยู่ตรงนี้แล้วกัน
แล้วจะเป็นรถบรรทุกที่จะเฉะ
เออ
ตาลาดีดา ตักไม่ได้
ทำไมรถอันนี้ทำไม่ได้อ่ะ
มันต้องใช้ดินน้ำมันนะคะเวลาตั้ง
จริงเหรอ
สลาม
แต่พวกเราไม่มีดินน้ำมันดินน้ำมันดินน้ำมัน
โอเคเท่
ต้นไม้ล้มหมดแล้วเอาต้นไม้ขึ้นให้หน่อย
ต้นไม้ตายหมดเลย
ต้นไม้ตายหมดแล้ว
ก็ต้นไม้เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วนี่ คนเดินมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คนเดินมาตึ๊ดตึ๊ดเอื้อ
เอ้ยอย่าสิ
ตาย
คนเดินมาเดินกัน
คนทำไมคะคนลงไปเดินที่ทางรางรถไฟได้ไหมถ้าเกิดรถไฟใกล้ๆมาไม่ได้นะคะเด็ก
ไม่ได้ เดี๋ยวรถชนตายเพราะรถไฟ
นี่งั้นเดี๋ยว
ๆใช
เร็ว
่
แต่ตรงนี้แล้วกันโอเคยังไงถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสำคัญอย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์
subscribe ตรงนี้ด้วย
Subscribe ตรงนี้ด้วย
ตรงโลโก้ของพวกเราด้วยเลยนะคะวันนี้ช่อง Active
Active Kid
Channel ของต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Channel นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ